ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวก็คอยปรับเปลี่ยนปรับแต่งไปเดี๋ยวก็สิเสียนเอง ไปให้ยายแตนเราคอยเฮ็ดคอยขัดครับ คอยเฮ็ดคอยปั่นไปครับ มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะผู้ใดเพื่ออยากซื้อนำว่าผู้ใดสิแนวทางเนาะ รีวิวให้เบิ่งครับ บ่ต้องเร่งแห้งก็ได้ค่อยๆเร่ง ก็ถือว่าโอเคครับทุนแรง มีไอ้แตนมารีวิวให้เบิ่งครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามและรับชม ขอบคุณหลายๆครับผม มันก็กำลังงามครับ พื้นนี่ก็กำลังปลูกใหม่ ที่รีวิวไปครับ อันนี้ ใบ แปลงรวด แบบใหม่ครับพี่น้องเอามาลองมึง คัดพื้น สองร้อยกว่าบาทลัสดา แล้วแต่เพจร้อยกว่าบาทก็มี ขัดพื้นปั่นหญ้า สิเอามาทดลองใส่เบิ่งครับจะเป็นอย่างไร ถากหญ้ามันพี่น้อง มันจะเป็นยังไง สิรีวิวเบิ่ง เห็นเขาเฮ็ดก็เลยสิลองเบิ่ง ซื้อมาไว้ให้แม่ใหญ่แตนเล่าเสียหญ้ามัน จังบ่ยาก ตั้งแต่เราขับเครื่องตัดหญ้าเป็นนะบ่ให้ผู้ใดยากนำดอกซุมื้อนี้ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องก่อนจะไปเฮ็ดงาน มื้อนี้ก็สิ มารีวิวแนวปั่นหญ้า โดยแม่ใหญ่แตน สั่งมาลาซาด้า เครื่องมือทุนแรง ตั้งแต่เราขับเครื่องตัดหญ้าเป็นนี่ บ่ได้เอื้นหาใส่ไผยาก มันกำลังงามถือฝนใหม่พี่น้องเอ้ย สวยๆเลย ปีหน้าก็สิได้ขายอยู่ดอกติ อุปกรณ์การเกษตรแม่ใหญ่แตนแบบใหม่ของเล่นใหม่ของเรา เสียหญ้ามัน อยู่นี่บ่บ่เน้นฉีดยาเด้อครับ ก็สิเฮ็ดแบบนี้ ส่วนมากมีแต่จอบกับเสียม ส่วนมากก็มีแต่เราเป็นผู้ดูแลผู้เฮ็ดแม่ใหญ่แตน ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวก็คอยปรับเปลี่ยนปรับแต่งไปเดี๋ยวก็สิเสียนเอง ไปให้ยายแตนเราคอยเฮ็ดคอยขัดครับ คอยเฮ็ดคอยปั่นไปครับ มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะผู้ใดเพื่ออยากซื้อนำ เพื่อผู้ใดสิแนวทางเนาะ รีวิวให้เบิ่งครับ บ่ต้องเร่งแห้งก็ได้ค่อยๆเร่ง ก็ถือว่าโอเคครับทุนแรง มีไอ้แตนมารีวิวให้เบิ่งครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามและรับชม ขอบคุณหลายๆครับผม มันก็กำลังงามครับ พื้นนี่ก็กำลังปลูกใหม่ ที่รีวิวไปครับ อันนี้ก็ปลูก อันนี้